มาค่ะพี่เกิดอยู่หน้ารถบัส
ไอวอล์ก
ตัวเกิดอยู่ตรงไอ้บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กที่เรามา
อีดอกรถภาษีประชาชนมาอยู่อะไรตรงนี้ โอ้ฉันลืมเปลี่ยน perk อีก
เป็นเอาวีหน้าตา
เป็นอาวีห้าตาใครไม่เล่นก็ได้เกรดสี่ไปเลยต้องเล่นก็ได้ครูบอก
อืม
อ้าว
ดอกอ้าวเฮีย
ใครออกอ่ะ
กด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 
เน็ตรีเฮียมาก
หนูกด F2 มันนะถ้ากด F2 เครื่องมันจะดับ หนูต้องกดจริงๆใช่ไหม โอเคงั้นก็เข้ามาแอบตู้ก่อน โอเคกด F2 แล้วเครื่องก็จะดับปึ๊บ เนี่ยเครื่องมันจะดับอ่ะกด F2 อ่ะ เร็วๆรีบๆเปิดอีสัตว์
แกหลุดแล้ว
โอ้ยกูต้องย้ายมาโทรในโทรศัพท์เลยเหี้ยมากอีดอก
บอกแล้วหนูกด F2 ไหมนะถ้ากด F2 มันจะดับ
ขาวอะ
ไม่รู้
งง ทำไมพี่ตั้งไม่เห็นเป็นสีขาวเลย พี่ทำปกใส่ให้นะเนี่ยต้า ทำไมเป็นสีขาวอะ
ไม่รู้เป็นงี้ไม่รู้เป็นงี้
ไปแก้ไขรูปหรือเปล่า
ตัวแหละ
ทำเป็นตัวพี่เลยได้ไหม
ได้ได้
<laughs>
ส่งรูปร่างมาด้วยนะ น่ารักมาก
มันเป็นสีขาวเว้ยไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวลอง
ทำตัวพี่กิ๊กได้ไหม เออ
เนี่ยมันเกมแบบ
ทำไม ฮีโร่อ่ะทำไมชุดผู้ชายมันโป๊แต่ว่าเฮียว่าไหม
งงมาก
ลองตั้งในมือถือดูสิตามันจะได้
ตั้ง
ในคอมอะ
โอ้ยทำไมทำไม่ได้วะ <chuckles> Yuri กลับหัว
อะไรวะ บันทึกดีๆนะไม่ใช่เป็นบันทึกแล้วก็ต้องเอาโฟลเดอร์นู้น ต้องบันทึกกับอันนี้อันนั้นอันนั้น บันทึกเป็นหรือเปล่า
คนนี้เล่นไม่มีน้ำใจเลยเนาะ
ใครอ่ะ
เล่นไม่มีน้ำใจเลยว่ะบอกว่าขอแต้มหน่อยก็ไม่ได้
ขอแต้ม ขอแต้มหน่อย0.1แต้ม
แบบว่าพี่จะปักพิธีเอาแต้มไงมันบอกว่าไม่ให้
มันงกอะ โอ๊ยจังไร ไม่ทำแกงหอยกูแดก
<chuckles>
ถ้า
เฮีย
หอย
มันงกเราก็ต้อง
มาได้ไม่เป็นบ้า